ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้าเอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด
ไปที่หน้าอกจะมีการกระเพื่อมของหน้าอกพร้อมกับนับสิบวินาทีนับนะครับ
อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
เห็นไหมครับเมื่อเขานับนี่คือวิธีการประเมินนะครับประเมินโดยหนึ่งคือหูฟัง
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน
ตาดูหูฟังดูการเต้นของหน้าอกและหู
รู้สึก กังวล อนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ตอนนี้ครับตอนนี้ทำไมรู้ไหม ตอนนี้
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน
ท่านจะทำ ฉะนั้นท่านไม่ต้องสนใจฟังเสียงผมแล้วนะต่อจากนี้ เพราะว่าเสียงผมจะไปกลบจะไปกลบเสียงไอเสียงหัวใจผมเต้นนานๆเองก็จะปวด
ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึก
อ่ะคนที่นั่งอยู่แล้วโยกหัวนะครับ
กังวล อนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
แนะนำเขาด้วย ผ่านแล้วเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่ฝนตกครับพี่ฝนตกฝนตกหลังคาแล้ว
หน้าเป็นไงบ้างครับ
นะครับเพราะเป็นแค่หุ่น
ได้กี่คะแนนครับเมื่อกี้
แต่ถ้าคุณอยากให้ผ่านนะครับ
เก้าสิบแปดหรือเก้าสิบเก้านะเมื่อกี้
เก้าสิบแปดกับเก้าสิบเก้าเป็นไงบ้างครับยากไหม
ผมแนะนำนิดเดียว คุณต้องใส่ใจเข้าไปว่าหุ่นนั้นคือคนที่คุณรักและ
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อย
คุณผ่านแน่นอน
นี่ขนาดแค่สองนาทีเองนะครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เอา
แล้วถ้าเกิดเราไปช่วยคนจริง
เอากดเข้าไป
ๆ นี่พอคิดว่าช่วยรอดไหม
ให้ฝ่ายนู้นดูดยาเสร็จ
ก็ ขึ้นอยู่กับเราแล้วก็ดวงด้วยครับ
โอเค
แล้วก็กด
ขอบคุณมากครับผมครับ
นำหน้า